เองก็รู้นี่ว่าเขาเป็นถึงลูกเจ้าน้ำเจ้าพระยา ข้าก็อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็คือจำเป็นน่ะ จะว่าก็ว่าไปนะเรื่องเสน่หาเนี่ย เองเหนือกว่าเขาเยอะเลย คุณระยะ คุณระยะ พี่สงสารทองเกลียวมัน ก็เลยไปดูอาการมันหน่อย
โถ คุณพี่คงเกรงใจน้องสินะคะ ถึงไปคุยกันถึงสระบัวนู่น โถดูสิ เหงื่อเต็มตัวไปหมดเลย โดนแผลเนี่ยคงจะแสบแย่ มา เดี๋ยวข้าซับให้นะ
คุณระยะของพี่เนี่ย มีแต่ความเมตตา เข้ามาสิทองเกลียว มากราบขออภัยคุณระยะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับท่านซะ
คุณระยะเจ้าค่ะ ให้อภัยทองเกลียวเถอะนะเจ้าค่ะ ทองเกลียวรัก ทองเกลียวคิดถึงคุณหลวง ทองเกลียวสัญญาเจ้าค่ะ ว่าจะอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่สร้างความรำคาญวุ่นวายใจให้คุณระยะเป็นอันขาด ขอเพียงให้คุณหลวงมาหาทองเกลียวบ้างก็พอ ทองเกลียวกราบขอบพระคุณคุณระยามากเจ้าค่ะที่เมตตาให้ทองเกลียวมาอยู่ร่วมชายคาด้วย แม้ทองเกลียวจะมาก่อน แต่ทองเกลียวสัญญานะเจ้าค่ะ ว่าจะยกคุณระยาเป็นเมียเอก ไม่ทำตัวล่วงเกินคุณระยาเป็นอันขาด
คุณระยะไม่ติดใจอะไรแล้วไปเถอะ
เจ้าค่ะ
BUGABOOINTER